สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมีนาสายบิง เลขที่ 13 นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย รุ่นที่ 15 ชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้มานำเสนอหัตถการการตรวจรักษาและการให้คำแนะนำในผู้ป่วยโรคอัมพาตครึ่งซีกตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ โรคอัมพาตครึ่งซีก เป็นโรคที่มีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแขนขาที่เกิดจากระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของแขนขาส่วนนั้น อาการที่พบบ่อยคือ อาการอ่อนแรงของแขนขาซีกใดซีกหนึ่งที่เกิดจากความผิดปกติของสมอง หรือเรียกว่าอัมพาตครึ่งซีกนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้จักโรคอัมพาตครึ่งซีก เรามารู้จักกับโรคอัมพาตกันก่อนนะคะ โรคอัมพาตเป็นโรคที่เกิดจากลมเบื้องสูง และลมเบื้องต่ำไม่สมดุลกันค่ะ ก็คือลมอุทังคมาวาตา และลมอโทคมาวาตาระคนกันค่ะ โดยโรคอัมพาตจะประกอบไปด้วย 5 ประเภทด้วยกัน 1. อัมพาตครึ่งซีก 2. อัมพาตครึ่งท่อน 3. อัมพาตทั้งตัว 4. อัมพาตเฉพาะแขน และ 5. อัมพาตเฉพาะขาค่ะ โดยแต่ละประเภทก็จะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันออกไป และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคอัมพาตครึ่งซีก โรคอัมพาตครึ่งซีก เป็นโรคที่เกิดจากการตีบแตกตันของหลอดเลือดแดงในสมองทำให้ขาดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองบริเวณนั้น จึงเป็นเหตุให้แขนขาที่สมองส่วนนั้นควบคุมเป็นอัมพาต ในที่นี้สมองของเราจะสั่งการไปยังแขนขาซีกตรงกันข้าม ก็คือสมองซีกซ้ายจะสั่งการบริเวณแขนขาของซีกขวา และสมองซีกซ้ายจะสั่งการบริเวณแขนขาของซีกซ้ายนั่นเองค่ะ และนอกจากการตีบแตกตันของเส้นเลือดในสมองแล้ว ยังมีอีกหลายสาเหตุที่อาจทำให้เกิดอัมพาตครึ่งซีกได้ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดในสมองโดนอุดกั้น พยาธิตัวจี๊ด อุบัติเหตุที่ทำให้สมองถูกกระทบกระเทือน อาการไข้ชัก สมองขาดออกซิเจน อุบัติเหตุจากการคลอดบุตร และสาเหตุอื่นๆ เช่น ความเครียด เนื้องอกในสมอง การฉีดยาผิดตำแหน่ง หรือยาที่มีฤทธิ์ที่ทำให้เลือดเปราะนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูอาการของโรคอัมพาตครึ่งซีกกันต่อนะคะ โรคอัมพาตครึ่งซีกมีอาการแขนและขาซีกที่เป็นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ อาจจะมีอาการชา กลืนลำบาก สำลักอาหารง่าย พูดไม่ชัดหรือไม่มีเสียง บางครั้งอาจมีอาการท้องผูกหรือควบคุมการถ่ายอุจจาระไม่ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการตรวจก่อนการรักษากันต่อนะคะ โดยวิธีการตรวจก่อนการรักษานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการวัดส้นเท้าข้างที่เป็น โดยท่าสั้นจะเป็นชนิดแข็ง และท่ายาวจะเป็นชนิดอ่อนค่ะ 2. ทดสอบแรงถีบของปลายเท้าว่ามีแรงถีบมากน้อยเพียงใด 3. ตั้งค่าชันเข่าดูว่าการตั้งหรือชันเข่าได้นานหรือมากน้อยเพียงใด 4. กำเหยียดมือ ดูระยะเวลาในการกำเหยียด 5. แรงบีบมือ ดูว่าแรงบีบมือเนี่ยแรงขนาดไหนค่ะ และ 6. ตั้งข้อศอก ดูระยะเวลาในการตั้งข้อศอกและลักษณะการตั้งข้อศอก 7. ชูแขนเหนือศีรษะ จะดูระยะเวลาในการชูแขนเหนือศีรษะ และลักษณะการชูเหนือศีรษะนั่นเองค่ะ 8. ทดสอบแรงดึงแขน 3 จังหวะ ดูว่าทำได้ระดับไหน 9. กระดกปลายเท้าขึ้นลง ดูว่าทำระดับไหน และสุดท้ายกระดกนิ้วเท้า ดูว่าทำได้ในระดับไหนค่ะ เมื่อเราทำการตรวจก่อนการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามารู้จักกับวิธีการรักษากันต่อเลยนะคะ โดยเราจะทำการรักษาด้วยวิธีการนวดนะคะ สูตรการรักษาโรคอัมพาตครึ่งซีกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย พื้นฐานขา เน้นข้อเท้า เปิดประตูลมข้างที่เป็น 2. พื้นฐานหลังและสัญญาณ 1-5 3. พื้นฐานขาด้านนอกและสัญญาณ 1-5 และระวังห้ามกดสัญญาณ 2 ในกรณีผู้ป่วยเหยียดคู้ขาไม่ได้ 4. พื้นฐานขาด้านในและสัญญาณ 1-5 5. พื้นฐานแขนด้านนอกและสัญญาณ 1-5 6. พื้นฐานแขนด้านในและสัญญาณ 1-5 7. พื้นฐานหลัง ท่าหนุมานถวายแหวน 8. พื้นฐานบ่า 9. พื้นฐานโค้งคอ 10. สัญญาณศีรษะด้านหลัง 3 จุดก็คือ 1 2 5 และ 11 สัญญาณหัวไหล่ 1-5 และระวังห้ามกดสัญญาณ 2 ในกรณีผู้ป่วยเหยียดงอแขนไม่ได้ และเมื่อเราทำการรักษาเรียบร้อยแล้ว เรามาตรวจหลังการรักษากันต่อเลยนะคะ เพื่อการเปรียบเทียบอาการของโรคจากก่อนและหลังการรักษาค่ะ 1. วัดส้นเท้าข้างที่เป็นจะพบว่าลดลงนะคะ 2. ทดสอบแรงถีบปลายเท้า พบว่ามีแรงมากขึ้น 3. ตั้งขาชันเข่า จะพบว่าการตั้งหรือชันเข่าได้นานมากขึ้นค่ะ 4. กำเหยียดมือระยะเวลาในการกำเหยียดนานขึ้น 5. แรงบีบมือ แรงบีบมือมากขึ้น 6. ตั้งข้อศอก และเวลาในการตั้งข้อศอกนานขึ้น และลักษณะการตั้งข้อศอกตรงมากขึ้น 7. ชูแขนเหนือศีรษะ ระยะเวลาในการชูแขนเหนือศีรษะนานขึ้น ลักษณะการชูแขนเหนือศีรษะตรงมากขึ้น 8. ทดสอบแรงดึงแขน 3 จังหวะทำได้ในระดับมากขึ้น 9. กระดกปลายเท้าขึ้นลง จะทำได้ในระดับมากขึ้น 10. กระดิกนิ้วเท้าจะทำได้ในระดับมากขึ้น และ 11 ทดสอบกำลังสะโพกทำได้ในระดับมากขึ้นนั่นเองค่ะ และหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ การให้คำแนะนำ การให้คำแนะนำของผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก จะแนะนำให้งดอาหารแสลง เช่น อาหารประเภทหวาน มัน เค็ม และอาหารเย็นค่ะ 2. ท่าบริหาร จะแนะนำท่าบริหาร การดึงแขนเท้าแขน 3 จังหวะ ยืนเขย่งปลายเท้า นั่งยองๆ กระดกมือขึ้นลง กำมือแบมือ ชูแขน และสุดท้ายก็คือการประคบร้อนชื้นค่ะ และก็จบไปแล้วสำหรับคลิปความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับโรคอัมพาตครึ่งซีก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มาดูไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวอามินาสารบิง นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต รุ่นที่ 15 ชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ